รีวิวเล่นเกม PUBG นะครับบน Snapdragon เจ็ดหกห้า ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น OnePlus Nord OnePlus Nord OnePlus Nord นะครับ ตัว ห้าจี นะ อ่ะโอเคนะครับ ผมก็อยู่ในเกมแล้ว กราฟิกตัวนี้นะครับ ผมปรับไว้ที่อ่า เอช ดี นะครับ frame rate ปรับไว้ที่สูงนะครับ สไตล์ภาพปรับคลาสสิกนะ การตั้งค่าทั่วไปนะครับ ความละเอียดภาพก็ปิดไว้เฉยๆนะครับ โหมดพลังงานปิด ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับ มีอ่า Game Engine แล้วเรียบร้อยนะ เอ่อมี Game Engine แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมลองเข้ามาที่ map นี้สักพักหนึ่งนะครับ ยิงกันตุ้มตามเลยอ่า เอ่อไม่มีอะไรนะ เล่นได้ลื่นนะครับ touch screen ดีปกตินะครับ อ่า ปีนไม่ได้ไหม ปีนไม่ได้ ตอนนั้นยังโดนยิงอยู่เลยนะ อ่ะ มา นี่นะครับอ่ะลองเล่นให้ดูสักพักก่อน เดี๋ยวจะคุยเรื่องรายละเอียด อ่า สเปคท้ายคลิปนะครับ มันอยู่ไหนวะ มันถึง อ๋อ นั่นไง คนนะ โอ้ย มันไม่หยุดเลย โอ้โห ยิงอย่างกากอะ บอทมันยิงกันอยู่ไหนวะ โผล่หัวขนาดนี้ยังไม่ไม่ไม่รู้ตัวสีตัวไซ engine เกมผมไม่ได้เปิดอะไรเยอะนะ เปิดโหมดสมดุลไว้ปกตินะ เออเดี๋ยวแสงอาจจะสะท้อนหน้าจอหน่อยนะครับ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะ ขอบจอมันแคบนะครับ กล้องเนี่ยเนียนๆเลย ชอบชอบ อุ้ย มันยิงจริงจังว่ะเฮ้ย โอ้โหกระสุนน้อยมากเลย เอ้า มาเป็นตี้กันเหรอวะ มันไม่ลูดของวะ อ่ะ อ้าว โอ้ย เติมกระสุนก็ช้ากระสุนก็น้อย หมดแล้วเรียบร้อย เฮ้ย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  เอาเอาเอา มันจะปีนขึ้นมาไหม ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอาปืนสั้นไปกาดใส่มันเดียว เออ เอาเรื่องเหรอ ลงไงวะเนี่ย มีด ไม่ได้ต้องมันต้องขว้าง <laughs> ขว้างไปโดนอีก จะรั่วเลย เออ แม่นจัด เฮ้ย เสียงรถมาแล้ว เอ้า ตายเฉย โหดเกิน หกตัวแล้วเนี่ย อะไรวะ ผมเป็นมือใหม่ปะ ผมเพิ่งมาลองเล่น มันเลย อะไรก็ดูง่ายไปหมด ของเต็มเลย แต่ของอยู่ที่ไหนวะ กูหลงหมดแล้ว เออ ว่าจะรีวิวแป๊บๆ ทุกคนน่าจะ สนุก น่าจะเล่นในสักพักหนึ่ง กะจะวิ่งให้ไปตายแล้วก็จบๆเกมนะ โอ้ย กระเป๋าเราเหลือๆเลย ไหนไหนไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงนี้ เออ เยอะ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  หืมสกาดีกว่า เรานี่มันนักดองระเบิดในตำนาน มีเครดิตอยู่แปด เอาไงต่อดีวะเนี่ย เออ เอาไงต่อดีวะเนี่ย อันนี้ก็ลื่นๆนะครับ เล่นปรับ เอช ดี ผมไม่ได้ฝืนปรับสูงมาก ความร้อนปกตินะครับ ผมจะบอกว่าแทบไม่ร้อนเลยนะ แทบไม่ร้อนเลยนะครับ ทัชสกรีนดีด้วยความที่มันเป็นจอ โอ แอล อี ดี นะทุกคนนะครับ ทัชสกรีนดี ผมเก็บไปหก <coughs> คิวแล้ว เดี๋ยวผมหาไปฆ่าตัวตายดีกว่า เออ นะครับ ใช้ Wi-Fi เล่นนะครับ ผมไม่ได้ต่อซิมเน็ตไว้นะครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว โอ้ย รถกาก เฮ้ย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  ไปไปไป เอา นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละที่ต้องการ นี่เลย นี่เลย แม่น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  เอ้ยเอ้ยเรายิงไม่โดน มันต้องปืนสั้นเดี๋ยวว่าระยะนี้ เฮ้ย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  มีสไนด์ด้วยทุกคน แต่ผมเล่นไม่ไม่ถนัดจริงๆ มันไม่ใช่มือถือตัวเอง <laughs> เออ กะจะมาชนเฉยๆ ชนจริง ชนต้นไม้ เออ เจ๋งไปเลยพวก ไปหา airdrop กันทุกคนนะครับ เดี๋ยวสักสิบตัวแล้วผมค่อย suicide ดีกว่าปะ เออ อยากได้ เอ็ม จี สาม เอ้ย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  อะไรจะขนาดนั้นนี่ ขอให้มี โอ้ย มันมีคน โอ้โห คูณแปด เอามาทำไม นี่ ได้ชุดกีวีแล้ว แล้วเราก็เอาชุดกีวีไป อ่ะ ได้ยินเสียงแป๊กนึงไปไหนวะ เราเอาชุดกีวีไปขับรถ มันอยู่ไหนวะ โอ้ย อย่าบอกนะว่ามันอยู่บนนั้น ซูมหน่อยสิ เออ เห็นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สับปืนดิโอ้โห จะรั่วเลย อันนี้เก่งหรือฟุกวะเนี่ย กระสุนเขียว น่าจะฟุก เล็บผมยาวทุกคน ผมจะกด เปลี่ยนปืนไม่ถนัดหน่อย ไอ้ ไอ้พวกนี้มันเอาปืนไป ไม่ใช่ เออ เก็บได้สิบตัวแล้ว เฮ้ย เล่นเพลินๆทุกคน เออ นะครับ เล่นเพลินๆนะ คือผมก็กะจะมาเทสอะ แต่แม่งสนุกเฉยเลย เออ ไม่ได้เล่นเกมมือถือ เลยนะครับ เลย อ่ะ มัน mark อะไรเหลืองๆวะ ติด top สามสิบแล้ว อ่ะ อ๋อนี่รถตัวเอง อุ้ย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  ระยะไหนเมื่อกี้ ได้ อ้าวแตกเฉย แตกเฉย แตกเฉย เอาเรื่อง เออ โอ้โห สงสัย ต้องกินไก่แล้ววันนี้ อ่ะ สรุปนะครับ เล่นลื่นๆนะทุกคนนะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพัก หน้าจอไปเปิดสเต็ปให้ทุกคนดูก่อน เอ้ย แต่ว่าผมขอบวกก่อนทุกคน เฮ้ย กลายเป็นเด็กติดเกมไปแล้วกู งานการไม่ทำ โอ้โห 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 เดือด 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 นอนก่อน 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 มันเห็นผมไหม ไม่ถึงว่ะ เอ้ย เรียบร้อย ใครปาสโมก วิ มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย ใครรัดกู เรียบร้อย หมดตี้ทุกคน สิบหก ตัว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่คือ OnePlus Nord ห้า จี เออ แค่มือถือดีเกมคุณก็ลื่นปื้นลื่นปื้นเห็นปะ เออเออเออคนนี้เรารีวิวให้ดูจริงๆเลยนะ ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมมือ แค่ใช้มือถือร้านผมนะทุกคน เอ้ย ผมนี่มันเก็บกันไปเกลี้ยงเลยเหรอเนี่ย โอ้โห หวานเจี๊ยบ อือหือ รู้ทุกศพ กบทุกเกลื่อน มั่วละ ตอนแรกกะจะอื้อหือไปตายไม่ได้นะ สกอร์ดีขนาดนี้ อุ้ยกระเป๋าเต็มเพราะอะไรวะ ทิ้ง scope อุ้ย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 ผิดไปทิ้งกระป๋องยาเฉย ไหนไหน
I got supplies.
นิ้วไปโดน อ่ะสั่งแม่มันสองร้อย คูณสามนี่มันดีจริงๆเฮ้ยมันยิงกันอยู่นู่น ไหนวะ เฮ้ย ไอ้บอท อุ้ยมันมันยิงกันอยู่นี่ยิงกันอยู่นี่ ลาดลาดลาด หมดตี้หมดตี้เฮ้ย อุ้ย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  เรียบร้อยหมดตี้อีกโอ้โหเกินไป โอ้ยระเบิดแล้วกัน จริงๆเดี๋ยวผมไม่ควรใช้เลเซอร์นะเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ ไอ้บอทเวน โอ้โห โอ้โหเหลือเจ็ดคนแล้วทุกคน คลิปนี้สิบห้านาทีนะครับ ก็ถือว่า test เกมให้ดูยาวๆเลยแล้วกัน แบบไม่ใช้ตัวช่วยเรื่องความร้อนด้วยนะ โอ้ หมดตี้ โอ้แตก holy shit สองร้อยเก้าเมตรครับผม เออ อะไรกันครับเนี่ย ไอ้แม่งกระสุนยิ่งมีน้อยๆอยู่ เฮ้ย one four four ป่ะเนี่ย อะดรีนาลีนสักเข็ม นี่มันทุ่งสังหาร อุ๊ยอุ๊ยมีคนยิงเฉียวมาแล้ว เฮ้ย ชนะเฉย
We're the best.
เกินปุยมุ้ยทุกคนนะครับ อ่ะ เล่นจบแล้วสำหรับ PUBG โอ้ยาวเลยทุกคน สิบแปด นาทีนะครับ ในในคลิปเนี่ย สิบแปด นาที เออ ก็นะครับเล่นลื่นๆนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ปรับภาพเป็น เอช ดี นะครับ ปรับ frame rate เป็นสูงนะครับ ไม่มีสะดุดเลย อาจจะมีช่วงที่นิ้วผมไปชนกันบ้างนะครับ นิ้วเบียดนะ ตัวเกมนะครับ มันมีตัวเครื่องมี game engine ให้นะครับอ่าดูรอบเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ปกติสมบูรณ์ดี แล้วก็ ตัวนี้ผมจะตั้งราคาไม่ถูกเท่าไหร่นะ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็ราคากลางๆนะครับ ไม่ถูกไม่แพง ถูกกว่านี้ถามว่ามันมีไหมอาจจะได้สัก สี่พัน อ่ะได้นะครับ แต่ว่าทุนมันมาสูงก็ขายสูงนะครับ มัน เอ่อถ้ามันมาถูกกว่านี้ผมก็อยากจะขายสัก สามพันเก้าร้อย อยู่นะครับ แต่มันมันมันยากนะอ่าตัวสเปคเครื่องนะครับเป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า นะครับ เก็บข้อมูล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แรมเป็น แปด นะครับ สามารถบวกได้ถึง ห้า เนาะก็ไม่จำเป็นต้องบวกก็ได้นะครับ Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับอ่าเวอร์ชันปัจจุบันนะครับเป็น Oxygen โอ เอส เดี๋ยวลองดูอัปเดตว่ามันได้ถึง สิบสามไหม เออนะครับอ่ะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะครับ ถ้าอยากลองอัปเดต สิบสาม ก็ต้องลองโหลดตัวที่เป็นอ่า OnePlus อัปเดตใน Google Play ดูนะครับ มันมีอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อืม ปุ่ม search อยู่ไหนวะ search หาย <laughs> เอาใหม่ เดี๋ยว เออ เอาใหม่ เอาใหม่ หาก่อน เออ อ่ะ เอาปุ่ม search อยู่นี่ โง่มากนะครับ อ่ะ ผมก็จะพิมพ์ไปว่า Oxygen อ่า Oxygen not current ไม่ใช่ Oxygen เหรอ Oxygen Update นะ อ่ะ จะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ Oxygen Updater นะ แต่ก็ผมก็จะไม่ได้ลองนะครับ ก็จะบอกให้ทุกคนฟังเฉยๆอ่าส่วนเกมที่ผมลองมา test ไว้พวกนี้นะครับ ก็โหลดมายังไม่ได้ test สารภาพเลยนะครับ ก็จะมี Call of Duty เอ้ยแต่ Call of Duty test แล้วนะครับ ปรับสุดทุกอย่างอ่า Free Fire Max เล่นได้อยู่แล้วนะครับ X Street น่าจะพอถูไถนะครับอ่า Star Rail ไหวนะครับ อาร์ โอ วี เล่นได้นะครับ สบายนะ ก็ตัวเครื่องก็จะน่าจะมีประมาณนี้นะครับ เรื่องของสเปคเครื่องอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะมันมีมันบอกแค่นี้นะครับเอ่อถ้าสนใจนะครับเครื่องนี้ปล่อยแล้วนะรีวิวให้ดู ยี่สิบ นาทีเต็มนะครับ เรื่องเล่นเกม ตัวเครื่องนะครับจะมีปุ่ม power นะครับ มี slide button นะครับ หรือว่าปุ่มสไลด์นะ ภาษาไทยโหมดสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็กล้องนะครับ เรื่องของกล้องอ่ะขอรีวิวกล้องหน่อย กล้องนะครับ ถามว่าสวยไหมนะผมเปิดก่อน มี wide นะครับ ศูนย์จุดหก แล้วก็เลนธรรมดานะครับ คูณสูงสุดถึง สิบสำหรับผมนะครับ ผมว่าในตระกูล OnePlus ตัวกลางๆขึ้นไป ราคามือหนึ่งหมื่นกว่าบาท อย่างตัวนี้ราคามือหนึ่งหมื่นกว่าบาท กล้องโอเคนะครับ ผมว่ากล้องค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ตระกูล OnePlus ผมชอบผมชอบเรื่องกล้องนะ ชอบกว่า oppo อีกนะครับ ชอบกว่า realme นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เรื่องความคุ้มค่าก็ลองประเมินมาว่าคุ้มไหมนะครับ สี่พันสี่ร้อย บาท เล่น PUBG ลื่นๆนะครับ กล้องสวย body สวยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ